อะไรลูก
เคจ้า
วันนี้ยังไออยู่ไหม
ไม่ไอ้นิดหน่อย
พอพูดเรื่องไอไอเลย
ป้าป๋าอยู่นี่ ป้าป๋าอยู่นี่สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บจัสตินคิดถึงจะตายแล้ว คิดถึงจะตายแล้ว คิดถึงจะตายแล้ว จุ๊บ
ชื่นใจแล้วลูกใครอ่ะ
จะตายแล้ว
บอกให้ป๊าป๊าหายไวๆ
จุ๊บจุ๊บ
พี่เกอร์ก็รักป๊าป๊าดูสิ เอ้าจะมุดเข้าไปหาป๊าป๊าได้ไงล่ะลูก <laughs>
อันดีค่ะบอกโอเคจะนอนแล้ว
ฝันดีครับจะนอนแล้ว
รักมากสวัสดีค่ะ
<laughs> จะดูผู้ชาย <laughs> โอ้ย
น่ารักจะตายอ่ะ
ดูไทเกอร์โอ้ อยากเข้ากล้องด้วย
น่ารักมากเลยสองลูกน่ารักอาย
รักนะอุยป๊าป๊าจะหายวันพรุ่งนี้เลยมั้งเนี่ย ป๊าป๊าจะ
จะมากอดลูกลูกอยากกลับบ้านหรอ
ไปเที่ยว <laughs> ไม่กลับบ้าน ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาแล้ว
มาแล้วทำอะไรอ่ะ
เกอร์มันไม่บอกหรอเกอร์ <laughs> ก็ยังไม่ลืมที่จะบอก FC ว่าช่วยแชร์คลิปนี้ด้วย <laughs> จุ๊บป๊าป๊าแล้วจุ๊บป๊าป๊าแล้ว
จุ๊บจุ๊บ รักนะรักเหมือนกัน รักรักรัก
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน
จะเอาปะล่ะ